สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Revenant Revenant แปลตรงตัวก็แปลว่าการแก้แค้นเนาะ ส่วนตัวนี้มันเป็นเกมฟรีใน Steam นะครับ ก็เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไว้ในข้างล่างใต้วิดีโอแล้วกันนะครับ เหมือนเดิม มา กดปุ่มไหนก็ได้ เลือกภาษาเกาหลี อังกฤษ ญี่ปุ่น อังกฤษสิวะ เริ่มการทดลอง โอ้โห เกิดการตัดการเชื่อมต่อแบบผิดปกติ ร่างกายล้มลง ไม่สามารถตรวจสอบได้ หยุดการทำงาน ซิงค์ข้อมูลกับเซิร์ฟเวอร์ ตัวที่ 89 เอ้ย 86 68 กำลังส่งสติไป แปลไม่ทัน ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับเบต้า ลองดูคู่มือดูสิ นะ ลองเดินซ้ายขวาดู อีกแล้วเหรอเนี่ย ยินดีต้อนรับเบต้า ดูคู่มือสิ ลองเดินซ้ายขวาดู หนวกหูเว้ย ต้องบอกกี่ครั้งเนี่ย ฉันรู้อยู่แล้วนะ เอาล่ะ ตัวที่ 86 เอ้ย 68 โปรโตไทป์เหรอ คือการรวบรวมกระบวนการหลังจากทดสอบโปรโตไทป์รุ่นต้นแบบ เฮ้อ ด็อกเตอร์ ฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะใช้ระเบิด EMP ที่นี่ ระเบิดระงับไฟแสงไฟฟ้าเนาะ ทำแบบข้อมูลเสียอะไรพวกนี้ ฉันจะต้องจัดการกับไอ้เสียงหนวกหูนี่ซะหน่อยละ แต่ว่าตอนนี้ ฉันจะต้องทำตามคำแนะนำของมันไปก่อน ขอย้ำคำแนะนำนี้เธอไม่ได้ปฏิบัติตาม เริ่มทำใหม่ รีบูตใหม่ เริ่มรีบูตใหม่เรียบร้อย โปรเจกต์มีเดีย ภารกิจส่งไปให้ที่เบต้าก็คือเราเนาะ ส่งภารกิจมาให้เรา เป้าหมายก็คืออัปเดตข้อมูลแล้วก็จับกุมด็อกเตอร์เมลิน่า ยินดีต้อนรับเบต้า ถ้าเธอได้ยินข้อมูลจาก Data นี้แล้วก็ทำตามคำสั่งซะ จากไอตัว Hello ก็คือไอตัวบินบินเนาะ ไปที่มุมขวาบน สอนเดินว่ะ มุม อ๋อ หันซ้าย หันขวา โอเค เดินทางซ้าย AD โอ้ยยังมาเดินบ่อย ไปแล้วก็ซ้ายแล้วขวา อะไรวะ อ๋อบันได เยี่ยม เธอขยับได้เร็วมาก แต่ว่าถ้าเธอหันหน้าไปทางเดียวกับทางที่เดินจะเดินได้เร็วขึ้นนะ สิงโอเค เธอเห็นบันไดไหม ทางขวา เอ้ยทางซ้าย ซ้ายเหรอ ขวาไม่ใช่เหรอวะ ไปกดสบุ่ม เอ้ยสบุ่มอะไร ไปกดปุ่มข้างบนสิ สวิตช์ข้างบนน่ะ แล้วก็ไปห้องต่อไป สวิตช์กับปุ่มรวมกันไปหมดแล้วกู สบุ่มจบแล้ว เดินขึ้นบันได กด F ก็คือมันบอกว่าถ้าเราหันหน้าไปทางเดียวกันกับทางที่หันมันจะเดินเร็วกว่า คือถ้าหันมันจะ slow นิดนึงนะ กดปุ่มเปิดประตู โอเค ใช่ไหม เดินลงก็ทำเหมือนเดิมเนี่ย เดินเรียบร้อย ไปกดที่ประตู โอเค เรียบร้อย easy ป่ะ อะไร เธอสามารถซ่อนหลังที่กำบังได้ กดย่อเพื่อซ่อนหลังประตู เอ้ยหลังกล่อง โอเค คุณสามารถใช้ปุ่ม เอ้ยใช้เกจข้างล่างนี้ ไอ้เกจชมพูชมพูข้างล่างเพื่อกลิ้งได้ ก็เช็คเอาเองแล้วกันนะ นี่ space bar เพื่อกลิ้ง โอ้ไม่เหนื่อย ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยอ่ะเดี๋ยวเพิ่งเห็นมีข้างหลังด้วยไอ้ตรงเนี้ย เราทำตัวหุ่นดัมมี่ไปแล้วก็คือเป้ายิงเนาะ เธอไปฝึกซ้อมยิงสิ ถ้าเธอสามารถ ถ้าเธอมีกระสุนแล้วก็คลิกซ้ายเพื่อยิง ถ้าอยากให้มันโดน damage หนักๆก็ยิงไปที่จุดอ่อนของมัน เช่น หัว เธอสามารถ reload ได้ตัวเองด้วยการกด R ถ้าเธอมีเกจพอเธอสามารถใช้คลิกขวาได้เพื่อใช้ท่าพิเศษ กำจัดศัตรูซะไอตัวหุ่นทดลองเนี่ย ก็ทั้งยิงแล้วก็ใช้ท่าพิเศษก็คือคลิกขวาเนาะโอเค ดูข้างหลังดิเนี่ยมันมีเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเป็นเอาคนมาทดลองเปล่าวะเนี่ยเห็นนะมันเอาคนมาแล้วก็เอาหุ่นปึ๊บจบเลย เดี๋ยวหน้าเหมือนกันไหมเดี๋ยวนะ มันคือเบต้าใช่ไหม เราต้องไปอยู่ในนั้นใช่ไหมแต่ว่าเหมือนเราเป็นตัวที่มันตัดการเชื่อมต่อไงแล้วก็คลิกขวาปึ๊บเอามีดปาดแต่มันใช้เกจโอเคแล้วไงวะ กด R เพื่อ reload อ๋อ เธอสามารถใช้ ช่วงเวลากระสุนได้ Bullet Time กดปุ่ม Q แล้วก็เลือกเป้าหมายที่จะยิง สามารถ ใช้ได้ตั้ง8คือยิงได้8อันเลยเหรอ ก็คือ8นัดต่อในช่วงเวลานั้นใช่ไหมก็คือหมดแม็กปะ กำจัดศัตรูขึ้นกำจัดโดรนทั้งหมดเนาะโดยใช้ Bullet Time สิ แล้วถ้ากูไม่ใช้อ่ะ ถ้ากูไม่ใช้อ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะเนี่ยถ้าไม่ใช้อ่ะทำไมอ่ะ โอเค ก็คือถ้าไม่ใช้เราก็ต้องกด Q อยู่ดี อีสาน นะโอเคพอเข้าใจแล้ว เธอสามารถปรับตัวเข้ากับการฝึกซ้อมได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไปที่ประตูแล้วก็ ปิดบังสายตาตัวเองซะเพื่อ ภารกิจของเราจะเริ่มหลังจากที่ ไปถึง แอเรียถัดไป อ๋อไปที่ แฮชเนี่ยนะ ตัวกูอยู่นี่แล้วเว้ย ตามไม่ทันละสิ รีโหลด กดอ๋อกดลงท่อเนี่ยนะมุดโอเค ไขวะ เงียบกิ๊บ เธอพูดจุดๆๆทำไมเนี่ย มีจุดประสงค์อะไร ฉันคิดว่าเธอน่าจะรู้นะเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย จุดๆๆกลับบ้าง อ้าว ตูมมีการวางระเบิดกันเหรอด็อกเตอร์ เหี้ยเครื่องบินตก คือตัวเรามันเป็นตัวไม่สมบูรณ์แบบใช่ปะแบบ sync ข้อมูลไม่สำเร็จอะ กำลังปรับพื้นที่ใหม่เป้าหมายตรวจดูสภาพของด็อกเตอร์ ชีพจรเป็นไงบ้าง เงียบกิ๊บ เป้าหมายสีแดงแล้ว เปลี่ยนเป้าหมายเอาชีวิตรอด รอดจากอะไร อ๋อ ต้องจบเอาตายเลยเหรอ นัดเดียวเลยเหรอ cover ดิวะเราเรียนมาแล้ว อ้าว กูโดน กูโดนอะไร นะ อ๋อนี่โดน กำบังมีไว้ทำไม มีไว้ทำไมฮะกำบังฮะ มีดฟันแม่งเลย นี่ Reloading เออยิงหัวยิงแต่หัว เออเอามีดฟัน เฮ้ยกระสุน reload อยู่ เฮ้ยอีซ้ายนู่นปั๊บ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  reload เอาดิ อะไร ปี๊บ เบ เบต้านั่นเธออย่างนั้นเหรอ ในที่สุดการติดต่อก็สำเร็จแล้วสินะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว นี่คือเบต้าการสัญญาณไม่ค่อยดีเลย มีเป้าหมายกับระบบ GPS ด้วย กำลังพยายามเชื่อมต่อกับระบบเซิร์ฟเวอร์อยู่ ฉันรู้ดีว่าเธอคงเข้าใจสินะว่าสติของเธอน่ะเหมือนจะเป็นปกติอยู่ เอาไม่ใช่ดิ ฉันรู้ ถ้าเธอเข้าใจแล้วก็ สติของเธอปกติอยู่คืออะไรเป้าหมายของเธอก็คือ Your target vital อ๋อคือเป้าหมายของเราคือด็อกเตอร์เนี่ยเป้าหมายคือชีพจรเนี่ย ตายแล้ว down แล้ว ภารกิจของเธอล้มเหลวเบต้าไว้คุยกันใหม่กับการลงโทษของเธอแล้วกันนะ ทีนี้ ร่างกายของเธอบาดเจ็บหนักมากใช่ไหมล่ะ กลับมาที่ศูนย์ใหญ่ทันทีเลย หมายความว่าให้กลับไปตอนนี้อะนะ ฉันบอกว่าให้เธอทิ้งร่างกายนั้นไปแล้วก็กลับมาที่ฐานยังไงล่ะ อะ คือตอนนี้พวกแซนเนี่ยพวกแก๊งแซนเนี่ยกำลังไปที่เป้าหมายมาที่ที่เราอยู่เนี่ยนะตรงเนี้ย มันคงเกิดปัญหาขึ้นแน่ถ้าเกิดร่างกายของเธอมันสามารถล้วงข้อมูลออกไปได้ ไม่เดี๋ยวฉันกลับไปเองกลับแบบไปเป็นๆด้วย ก็หมายความว่าแกจะ อะไรนะ insubordination โอ้จบแล้ว ไม่เชื่อฟังคำสั่งอย่างนั้นเหรอ subordination ก็คือเป็น เหมือนกับอะไรลูกน้องอะนะแต่ว่า in ก็คือไม่อะไม่ใช่ลูกน้องคือแบบไม่ใช่พวกเดียวกันแล้วนะเหมือนทรยศอะ ไม่ที่ฉันจะบอกก็คือมันเสียทรัพยากรไงนะเสียร่างกายเนี่ย ถ้าฉัน ไม่อีกอย่างหนึ่งฉันไม่สามารถส่งข้อมูลผ่านไปได้ด้วยเพราะว่าการสื่อสารมันไม่ดีเน็ตไม่ดี เธอก็แค่หาข้ออ้างเท่านั้นแหละนะ หรือว่าอย่าบอกว่าจู่ๆเกิดกลัวตายขึ้นมา เธอน่ะเป็น agent ของกลุ่มล้างแค้นนะ Revenant เบต้าทำตามคำสั่งฉันซะ ไม่ ไม่ ฮึ ลังเลน่าดูเลยสินะไม่มีทางเลือกแล้ว ติ๊ดตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บ อัลฟา กำลังไปที่ศูนย์ควบคุมเหรออุปกรณ์ควบคุมแต่ว่า อัลฟาเราเบต้านี่ เธอรู้ใช่ไหมว่าอุปกรณ์ควบคุมอ่ะมันพังแล้ว น่าเสียดายจริงๆเบต้า ร่างกายของเธอจะต้อง พังทลายเดี๋ยวนี้แหละนะ เพราะว่า อุปกรณ์ควบคุมของเธอมันกำลังพังยังไงล่ะ แน่นอน ท้ายที่สุดแล้ว ไอ้พวกไทป์เบต้าทุกตัวก็จะต้องถูกทิ้ง เหมือน ถูกทิ้งเพราะว่าการเอาแต่ใจของแกได้แหละนะ ไม่ยอมทำตามคำสั่ง นี่ก็คือ อิสระครั้งแรกและครั้งเดียวครั้งสุดท้ายของแก ขอให้มีความสุขแล้วกันนะ ลาก่อน อ๋อ คือเราเป็นตัวที่68เว้ย มันมีเบต้า รุ่นอื่นอยู่ มันมีเบต้ารุ่นก่อนเราอีก 61 ถึง 67 อะไรพวกนี้ใช่ป่ะ แล้วก็รุ่นน้องเราอีกด้วย เฮ้ย โดน เดี๋ยว ปาก โอ้เจอกระสุนรีโหลด อุ๊ย หลังเข้า คือมันมีตัวก่อนเราแล้วก็หลังเราไง โอ้เมาส์หลุด เมาส์หลุดชิบหายแล้ว แป๊บนึงนะ ชิบเมาส์เต็มหน้าเลยสัตว์เอ้ย เมาส์หลุด เฮ้ย เออ เอาใหม่ดิ เต็มกระบาล เต็ม รีโหลดรอ ทำอะไร นี่ เมาส์หลุดหรอกเมื่อกี้อ่ะ มาเยอะๆดิ มาเยอะๆ แค่นี้เหรอ หมดแล้วดิ เอื้อ ด็อกเตอร์ โอ้ย เมเดีย ฉันขอโทษด้วยนะ ด็อกเตอร์ ลุกขึ้นสิ เสียงนี้มันเบต้าอย่างนั้นเหรอ ฉัน ทำบาปที่หนักหนากับเธอเกินไปซะแล้ว คือพวกเรามีภารกิจมาปกป้องด็อกเตอร์ใช่ไหม แต่ด็อกเตอร์แม่งเครื่องตกตายหาแล้ว ก็คือทำให้พวกเราจะต้องตายกันหมด ก็เลยด็อกเตอร์ก็เลยโทษตัวเองว่าเป็นเพราะด็อกเตอร์ตายเนี่ยทำให้พวกเราต้องตายกันหมด ไม่เอาน่าด็อกเตอร์ลุกขึ้น คุณจะต้องมีบางอย่างที่ต้องทำก่อนนะ ฉันขอโทษนะ ลุกขึ้นสิตื่น ดูเหมือนว่าคุณยังไงก็คงไม่รอดสินะ ถ้างั้นตอบคำถามฉันมาหน่อยแล้วกัน ไอ้แลบของพวกเราเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย แล้วก็ access code ด้วย โค้ดที่ใช้เข้าระบบอ่ะ คือรหัสอะไร แลบมันอยู่ใต้นี้แหละนะ ไปหาเอง ไปหาเบาะแสมาร์กอะ แล้วเธอจะสามารถไปสู่ ทางรถไฟใต้ดินได้ ฆ่าฉันเลยก็ได้นะ ถ้าอยากจะฆ่านะ เอารหัสกูล่ะ อ๋อ รหัสคือ underneath ใช่ไหม โอเค ถ้าฉันฆ่าด็อกเตอร์ไปตอนนี้แล้วก็ มันก็เป็นแค่การล้างแค้น หรือว่าฉันจะกลับไปที่แลบ ฉันจะทำยังไงดี ทางเลือกของฉันก็คือ จริงๆปล่อยเฉยๆก็ตายนะ เราไม่มีอุปกรณ์การแพทย์ ไม่ต้องไปฆ่าเขาก็ได้ เออเนี่ยเดินลงมาเฉยๆเนี่ย โอโซกา ตูด ฮึเธออยากจะเสียเวลากับตัวเองขนาดนี้เลยเหรอไม่ ยอมแพ้เถอะน่าหนีไปก็ไม่รอดหรอก แต่ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเธอกะจะไปที่แลบนะเนี่ย เธอเองก็เหมือนกับฉัน เหมือนกันเลยมีความผิดเหมือนกันเด๊ะๆเพียงแต่ว่าเราต่างกันแกน่ะมันเป็นตัวที่มันล้มเหลว ถ้าแกเผชิญหน้ากับความตายแล้วก็แกเองก็จะเป็นเหมือนกับฉันยังไงล่ะ เพื่อกูขึ้นข้างบนได้ไหมไม่ได้โอเค โอ้โหโอ้โห อ๋อ โอ้โหตายแล้วกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบได้ไงนี่ นี่นี่ ปะปะตายไปก่อนนะชับชุบชับ โอ้ย easy เฮ้ยมีโดรนนี่หว่ามันสีมันฟ้าๆแล้วกูก็มองไอ้สีม่วงๆแล้วมองไม่เห็น ดันไปก่อนดันไปก่อน reloading เต็มกระหม่อม นี่เพื่อ อ๋อลงบันไดโอเค เฮ้ยเดี๋ยวๆอะไรอะ อะไรอะ ไม่มีเนาะโอเค เหมือนเป็นของประกอบฉากมั้ง ลืมลงบันไดเออลงบันได snack อุ้ย อ๋อ save โอเค ไปต่อไปต่อตัน รีบ ปั้งปังปัง reloading ปัง เอ โอ้ย มามามันมาจริงมาจริง อะไรเล่า เคตันเฮ้ย อิสหายนู่น ปัง ลอยลงบันได ลงให้มันเร็วๆดี เฮ้ยแมว กูโดน นี่ปักปัก save ก่อน โอเคเรียบร้อย เฮ้ยแมวยิงไม่ได้โอเค โอ้ดาวฮือระเบิด โดรนมันเป็นโดรนระเบิดอะเราเข้าไปใกล้ได้ไม่ได้เลย Reloading อย่า มาดิ ฟันชึบ ปั้งปั้งปั้งโอ้โฮตายชิลมากอะเดินยิงทีละนัด ปั้ง ปั้ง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  โอ้โฮ ปั๊ม ร้อยตาย save โอเค It's high noon โอ้ โอ้ อ้าวกระสุนหมดว่ะขอโทษนะปั้ง ปั้ง ปั้ง easy reload ด้วย มา มา ปั้ง ปั้ง เฮ้ย ฟังชิ โอ้ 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 นี่ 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 โอ้ยาวยาวเฮ้ย credit card ชึบ ขึ้นข้างบนได้เหรอ ขึ้นดิ อ่ะอ้าว โอ้ อะไรอ่ะ ฉันทนไม่ไหวแล้ว อะไรเนี่ย คือเรา ยังไง hold it without action คือทนไม่ไหวแล้วถ้าไม่ได้ทำ มันไม่มีเวลาแล้ว อ๋อ แทบจะทนไม่ไหวแล้วใช่ไหมโอเค เฮ้ย โดนมันระเบิดใส่เพื่อนได้ด้วยว่ะ ดีว่ะ เฮ้ย ใกล้เกิน ใกล้เกิน มากันเยอะจังวะ นัดละหัว คือถ้าเราเล็งแบบเนี้ย มันจะยิงแต่ตัวข้างหน้าไงเราต้องยิง คือถ้าเรายิงตรงเนี้ย มันไม่โดน ต้องยิงที่หัว ก็คือต้องเล็งหัวมันเลยอะ โอ้โห หลังเข้า ระเบิดไป โอ้โห มาดิ save เฮ้ย save กับนายวันๆว่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เกรดมันค่อยๆหายนี่ ปังชึบ double kill อ๋อ คือเกรดมันจะต้องฆ่าเว้ย มันถึงจะมา โอ้ เร็วเกินไป ยิงโดนระเบิดใส่หัวตัวเองตาย ลุย 2 นัดก็ reload นี่เรียบร้อยหมดพอดี ระเบิดไป ตั้ง โดน โดน หมายถึงโดนเนี่ย แล้วไงต่อ อ๋อ เดินได้เลย โอเค stealth stealth ขยับ ร้อย พี่เบิ้ม โล่นั่นมันมีโล่อยู่ ถ้าฉันสามารถยิงใส่โล่ไปเรื่อยแล้วก็ฉันสามารถพังโล่ได้ น่าจะต้องไม่มีทางง่ายแล้วนะ นอกจาก สู้กับเขาด้านหน้าเผชิญหน้าเลย ไอ้โล่นั้นน่ะไม่ใช่ของเล่นๆแน่ เอายิงโล่ยิงโล่เฮ้ยเดี๋ยวมีตัวมาแจมด้วย โป๊กปักโป๊กปักโป๊กปัก ไปไกลจังวะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนลูกหลงขอโทษนะปัง โล่แตกแล้วโล่แตกแล้วโดนกูตายเลยตายเลยวายวาย reload อ้าวเดี๋ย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 ว อีสายนูน โอ้โหไม่ตายด้วย เฮ้ยอย่าดิมึงเดินเร็วกันไปแล้วเฮ้ยประตูตัน โอ้หลบได้ จิบหายแล้วมันเฮ้ยจะหลบด้านหลัง โอ้ยาหลบได้โอ้โหวิชวลวิชวล ตาย เรียบร้อย Prototype C06 เขตอันตราย โพลินิกิแลบใต้ดิน โพนิกิจ ศูนย์เลยไปนั้น ของพวกเราเนาะศูนย์ล้างแค้น ชึบปังเฮ้ยเดี๋ยวไม่ตายไม่ตาย เฮ้ยจะไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วดีนะ ที่เรามีมีด กิ้งเล่นเป็นไง อ้าว ประตูตันนี่ยังไงวะ อ๋ออันนี้เข้าได้โอเค ระเบิด F Save point โอเค ระเบิดก่อนดีวะ ชึบเอ้าไม่ตาย มันมีฟันทีเดียวไม่ตายแล้ว แต่กระสุนก็ เหมือนเดิม save point โอเค อ่ะอ๋อไม่ได้เว้ย อ่ะชิตโอ้อะ เบต้า เหยียบ ฮันแน่ฮันแน่เฮ้ยจะว่าหลับกลับมาก่อนกลับมาก่อน อิสหาย นู่น อ่ะ อันนี้ป่ะแผงควบคุมป่ะ แล้วมึงฟันแผงควบคุมกูเนี่ยนะ ไม่นะเบต้าทุกตัว มึงสู้เลยเหรอได้ อะอะไรวะเดี๋ยวหลบก่อนดิ หลบก่อนหลบก่อนถ้ามีอุ้ยหลบทัน เอาดิเอาดิ นี่ อะไรวะเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อ๊บ อู้เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว คือแบบปั๊บเฮ้ย ยิงได้ปะเนี่ย มึงมีตัวตนไหมเนี่ย อุ้ยไม่โดนเฮ้ยโดนหมายถึงกูเนี่ยโดน มันถึกจังวะฮะ อีไซนอน หลบเฮ้ยหลบ ทำอะไรอ่ะ โอ้โห เฮ้ยจะ เอ้ยมันดันมันเดินไม่ได้เว้ยมันล็อกเขตกู ยิงได้ไหมยังอีก ปึ๊บไปก่อนทีนึง reloading มันหลบไม่ได้หลบไม่ได้มันบล็อกกู เอาใจ หุ้ย เออยิงได้ไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ reload ก่อน มึงยังไม่เข็ดอีกเหรอ เฮ้ยจะปะ ไม่เหลือที่ให้กูเดินเลย โห เฮ้ยจะปะ แล้วกูก็โดนฟัน ได้ไหม เอ้ยตาย เอื้อ เฮือ ดูเหมือนว่า น่าขำจริงๆนะเธอกับฉันเนี่ย แต่ยังไงก็ตามฉัน พึงพอใจและกับผลลัพธ์กับจังหวะนี้ ดูที่เธอสิ เธอดูไม่เหมือนจะพอใจเลยนะต่อให้เธอ มันเป็นทางเลือกของเธอก็ตามน่ะ การล้างแค้นฉัน เลือก มันด้วย ความตั้งใจของฉันเอง ฉันยอมรับอิสระของเธอ ฉันอาจจะ ยอมรับคนที่เลือกทางอิสระแบบนี้ก็ได้ถึงกระนั้นก็ตามต่อให้ฉันตายตรงนี้ เราก็จะสามารถเป็นอิสระด้วยสิ่งนี้ได้หรือเปล่า เฮ้ยไม่ตายเหรอด็อกเตอร์ ยินดีต้อนรับเบต้าเดี๋ยว คือยังไงตอนจบคือกูก็ไปเป็นรุ่น69ต่ออะไรอย่างงี้เหรอ คือเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้บอกมากนะว่าพวก Revenant ทำอะไรบ้างมันก็ไม่ได้บอกมันเป็นเกมสั้นๆเนาะก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วกันนะครับ การล้างแค้นไม่ทำให้อะไรดีขึ้นแต่บางครั้ง มันก็ทำให้เราสบายใจ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ